สมมุติเราทาน3มื้อใช่ไหมครับอาจารย์เราแบ่ง3มื้อเนี่ยสมมติได้พลังงานเท่ากัน
ค่ะ
เราแบ่ง3มื้อออกเป็น5มื้อ6มื้อในปริมาตรอาหารเท่ากันได้ไหมฮะ ให้ร่างกายมีการเผาผลาญอยู่เรื่อยๆ
ก็ กินน้อยแต่บ่อยเนี่ยมันจะดีกว่ากินมากๆแต่มื้อเดียวไงอย่างที่บอก
อันนี้จริงใช่ไหม
ใช่ค่ะโดยทั่วๆไปความหิวของคนเนี่ยมันมาประมาณ 4-6 ชั่วโมง
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆก็คือช่วงที่ตื่นเนี่ย3เวลาเนี่ยกำลังโอเคแหละ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะแบ่งย่อยมื้อ
นะคะ ก็ทาน3 มื้อ
ทานแบบคนทั่วไป3มื้อแต
3มื้ออาหารจานเดีย่ว
ให้ดูว่าอันไหนจำเป็นไม่จำเป็น
ใช่
นะครับพวกอาหารขนม
ค่ะ ส่วนมากของที่ไม่จำเป็นจะเป็นเดี๋ยวนี้นะคะพวกขนมปังเบเกอรี่พวกเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลทั้งหลาย
ครับ
นะคะแล้วก็ผลไม้ที่ทานกันหนักๆเป็นฤดูกาลอะ หน้านี้ทุเรียนก็ซัดทุเรียนหน้านี้ข้าวเหนียวมะม่วงก็ซัดข้าวเหนียวมะม่วงหน้านี้เงาะมาทานเป็นกิโล พวกนั้นอาจจะเป็นตัวที่สะสมแล้วก็ทำให้อ้วน
แล้วอย่างบางคนสมมติอ่ะฉันเห็นทุเรียนละ
ค่ะ
วันนี้ฉันกินทุเรียนไปแม็กครึ่งลูก ฉันก็เลยซะออกกำลังกายเพิ่มเวลาในการออกกำลังกายมากขึ้นเพื่อ burn แคลอรี่ของทุเรียนออกไปอันนี้คิดอย่างนี้ได้ไหมครับ
ค่ะ คิดได้แต่ทำไม่ค่อยได้หรอกค่ะทุเรียนเท่าเนี้ยฟองไข่ไก่เนี่ยมัน 60แคลอรี่แล้วถ้าคุณกินครึ่งลูกเนี่ยมัน
ครับ ครับ โอ้โห
กี่ส่วนของแค่นี้ล่ะ
เป็นพันนะฮะ
เผลอๆเนี่ยได้เลยนะคะกินแต่ทุเรียนมันก็ได้แต่น้ำตาล
ครับ
ส่วนที่มันเป็นแร่ธาตุวิตามินโปรตีนมันแทบจะไม่มีเลยไง
สารอาหารอื่นก็ไม่ได้
สารอาหารอื่นก็ไม่ได้
สมมตินะ เราทานจานนี้สมมติทาน2โลเลยมีเนื้อนู่นนั่นเต็มเลย
ค่ะ
ร่างกายของเราน้ำหนักของเรามันจะเพิ่มขึ้น2กิโลตามอาหารที่เราทานจริงหรือเปล่าครับอาจารย์
ถ้าสมมติว่าชั่งน้ำหนักก่อนกินแล้วก็กินเข้าไปหมด2กิโลแล้วเดินไปชั่งมันขึ้นแน่ๆเพราะว่ามันก็เหมือนเราหิ้วเข้าไปใช่ไหมคะแต่ว่าพอมันย่อยพอมันเผาผลาญแล้วเนี่ยมันไม่ใช่2กิโลต่อ2กิโลหรือน้ำมันช้อนชาหนึ่งเนี่ย5กรัมเท่านั้นน่ะให้พลังงานเข้าไป45แคลอรี่เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ตรงไปตรงมาอย่างนั้นนะมันขึ้นกับว่าพลังงานที่แฝงอยู่ในเนื้อสัตว์หรือว่าในอาหารแต่ละประเภทเนี่ยมัน
มันอยู่ในตัวเรา อ่าฮะ แสดงว่าที่เราต้องดูที่เราทานเข้าไปเนี่ย
มากน้อยแค่ไหน มันมีสารอาหารมากน้อยแค่ไหน
มันให้พลัง เป็นส่วนประกอบอะไรและมันให้พลังงานเท่าไหร่
ใช่ ค่ะแต่ว่าข่าวดีก็คือไอ้2กิโลเนี่ยมันเป็นน้ำซะเยอะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ว่า2กิโลแล้วมันจะคูณ4คูณ5ทั้งหมด
แต่ถ้าเกิดเป็นช็อกโกแลต ผมพยายามพูดถึงของหวาน
อร่อย ค่ะ
คุณผู้ชมชอบของหวาน
ค่ะ
นะฮะช็อกโกแลตธรรมดาเขาบอกว่าทานแล้วอ้วน เปลี่ยนมาเป็น dark chocolate ได้ไหมครับ
จริงๆความเชื่อเรื่อง dark chocolate เนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีสารที่เรียกว่าเป็น antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งมีข้อมูลวิจัยว่าคนที่กิน dark chocolate กับคนที่กินช็อกโกแลตปกติเนี่ยโรคหัวใจใน dark chocolate จะน้อยกว่าแต่ถ้ามองในแง่ของความอ้วนแล้วจะไม่ต่างกันมาก
อ๋อ
ถ้าอยากรู้ให้หยิบ กล่องช็อกโกแลตขึ้นมาดูเขาจะเขียนว่าพลังงานเท่าไหร่
ครับ อืม
แล้วลองเทียบกันดูนะคะ
อ๋อ
ถ้าเทียบออกมาแล้วช็อกโกแลตยี่ห้อนี้รุ่นนี้พลังงานต่ำกว่าอีกยี่ห้อหนึ่ง
ก็ทานได้
ก็ทานได้แต่ลองมองสิชิ้นเล็กๆพลังงานอาจจะให้พอๆกับข้าวทัพพีหนึ่งอะ
อืม เยอะมาก เพราะว่าน้ำตาลเยอะ
น้ำตาลเยอะนมเยอะไขมันเยอะ
โอ้โฮเพราะฉะนั้นเวลาเราทานอะไรเนี่ยก็ถ้าเกิดเราเป็นคนช่างสังเกตและดูรายละเอียดพวกนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราไม่อ้วนได้
ค่ะ มันจะเห็นเลยแหละว่าเราจะกล้ากินไม่กล้ากิน
เขาเรียกว่าฉลาดในการรับประทานอาหารก็แล้วกัน
ค่ะ คือเราสู้กันมานานมากเลยนะคะ
อืม
ที่จะให้มี food label
อืม
คือมีการเขียนรายละเอียดพวกพลังงานมันจะมีแต่ตัวเล็กนิดนึงต้องพยายามเอาไปส่องไฟดูหน่อยอ่ะเขาก็บอกว่ามีจุดๆๆ 50% อะไรเงี้ยแต่เขาไม่บอกนี่ว่า
ให้ชัดเจน อืม
50% นั้นอ่ะ มันพลังงานเท่าไหร่แต่ว่าถ้าไปดูส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยจะเขียน
อืม อืม
ว่าต่อ1ส่วนเนี่ยนะคะ มันให้พลังงานเท่าไหร่มีไขมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งบางทีเขาก็ขี้โกง1ส่วนให้พลังงานแค่เนี้ยแล้วเขาเขียนตัวเล็กๆไว้ว่าซองเนี้ยมัน7ส่วนอะไรเงี้ย
อืม กลายเป็นคูณ7เข้าไปอีก
คูณ 7คือความรู้ตรงนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งเพื่อเพิ่มน้ำหนักและเพื่อลดน้ำหนัก
อืม
เพราะว่าถ้าหากว่าเราอยากเพิ่มน้ำหนักเราอ่านอะไรที่มันออกมาแล้วมันเยอะๆ
ครับ
ทานได้เยอะโดยไม่รู้สึกอิ่มมากอันนั้นอาจจะใช้เพิ่มน้ำหนักได้ดี
อืม